สวัสดีค่ะ Fahsarika นะคะ ก็วันนี้มาแต่งหน้าในลุคสุภาพนะคะ ก็เป็นโทนสีประมาณนี้ค่อนข้างธรรมชาติ จะแต่งไปทำงานไปสมัครงาน หรือว่าจะไปงานที่จริงจังขึ้นมาหน่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่โอกาส สีที่ฟ้าเลือกในวันนี้ก็จะเป็นโทนสีธรรมชาติหมดเลย แล้วก็ไม่เป็นเนื้อแบบ shimmer เยอะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นเนื้อ matte หน้าก็จะไม่ได้ดูเงามาก แล้วก็ปากก็เป็นโทนสีประมาณนี้เลยอ่อนๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่งไงค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ลง cushion ก่อนเลยค่ะวันนี้ แต่ก็ไม่หนักมากวันนี้ให้ผิวดูแบบเบาๆหน่อย ต่อไปก็ลงคอนซีลเลอร์เลยค่ะ อันนี้ฟ้าลงเป็นตัว corrector ก่อนนะคะ ปรับสภาพนิดนึง ต่อด้วยแบบ liquid นะคะ เป็นสีสว่างหน่อย ต่อไปนะคะ ฟ้าจะลงเป็น cream blush เป็นแบบสีชมพูตุ่นๆหน่อย เพราะวันนี้เราก็จะไม่ได้แบบปัดแก้มหนักหรือว่าลงไฮลงไฮไลท์อะไรมากนะคะ ก็จะเป็นแบบธรรมชาติมากๆเลย เผื่อลงแป้งนิดนึงนะคะ อาจจะแบบสีเข้มหน่อย อาจจะดูแก้มแดงนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวมันจะ drop ลงนะคะ หลังจากเราลงแป้ง ทีนี้ก็ลง contour ค่ะ อันนี้ฟ้าใช้เป็นแบบครีมเหมือนกันนะคะ อันนี้มันเป็นแบบเป็นอย่างนี้นะคะ สามสี ถ้าเห็นก็จะเป็นแบบว่าไล่จากสีเข้มขึ้นไปเป็นสีอ่อน ฟ้าก็หันอย่างนี้เลย สีอ่อนไว้ข้างบนสุด แล้วก็ป้ายลงไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วฟ้าก็จะใช้ด้านที่เป็นสีเข้มๆนะคะ ไปตรงสันจมูกเลย เหมือนยางลบสมัยเด็กอะแล้วก็เกลี่ยเลยค่ะ ใช้ฟองน้ำหรือจะใช้มือก็ได้นะจริงๆแล้ว ค่ะประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะลงแป้งค่ะ วันนี้ฟ้าใช้เป็นของ Cute Press เป็นแบบ Ivory Snow ซึ่งมันเป็นแป้งผสมรองพื้นที่มี shimmer มีแบบ glitter เบาๆ ทำให้หน้าของเราดูแบบฉ่ำวาวดูเงา แต่ว่ามันไม่ได้เงาแบบเหมือนเป็นน้ำๆนึกออกใช่ปะคะ มันทำให้ความรู้สึกว่าฉ่ำวาวเฉยๆ เพราะว่าวันนี้ฟ้าไม่ได้ใช้แบบไฮไลท์เยอะ หรือว่าไม่ได้ใช้สีที่มันเงา เพราะส่วนตาส่วนแก้มจะเป็นแบบโทน matte ๆหมดเลย ก็เลยอยากให้ผิวดูแบบ glow ขึ้นมาหน่อย อย่างตัวนี้ก็คุมมันค่อนข้างดีมาก คือแบบไปสู้รบปรบมือกับอะไรได้เนี่ย ฟ้าใช้ตัวนี้ก็คือแบบไม่ต้องเติมระหว่างวัน เพราะมันเป็นแป้งผสมรองพื้น แล้วก็บวกกับที่ฟ้าเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้ว อันนี้คือแบบทาครั้งเดียวก่อนออกจากบ้านเอาอยู่เลย คิ้ววันนี้ฟ้าใช้เป็นอายแชโดว์ตลับเดียวกันกับที่จะใช้แบบทาตาในวันนี้ด้วยเลยนะคะ ใช้เป็นโทนสีน้ำตาล แล้วก็เดี๋ยวเราไล่ให้ปลายเขาเข้มๆอีกทีหนึ่ง แต่งตานะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นโทนสีธรรมชาติเหมือนกัน วันนี้ฟ้าใช้เป็นสีแบบครีมครีมเนื้อๆก่อนนะคะ ลงเป็นพื้น ต่อไปก็ขัดเบ้าค่ะ สีเดียวกับที่เราใช้เขียนคิ้วเมื่อตะกี้เลยนะคะ ก็กดตรงหางตานิดนึงค่ะ วันนี้ใช้แค่ประมาณสามสีนี้เลยนะคะ ไม่ได้ไปไหนไกล ฟ้าจะชิดโคนขนตานิดนึงนะคะ แล้วก็เน้นตรงหางตา ให้ดูลึกขึ้นอีกนิดนึง ลงมาตรงใต้ตานิดนึงนะคะ แล้วก็เกลี่ยอีกทีนึงค่ะ ให้เขาเข้ากันหน่อย เขียนโคนขนตาค่ะ วันนี้ฟ้าใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็เขียนโคนขนตาไปเลย นิดเดียวให้ขนตาเราหนาขึ้นหน่อย ก็เขียนขอบตาล่างด้วยค่ะ แต่ขอบตาล่างฟ้าเขียนใน waterline แล้วก็มาถึงแค่ช่วงครึ่งตานะคะ ไม่ได้ลากยาว แล้วก็ใช้สีชมพูที่มี shimmer นิดๆนะคะฟ้าจะใช้กดตรงหัวตาหน่อยให้แบบหัวตาเราสว่างขึ้นมานิดนึง นิดเดียวแค่นี้นะคะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ค่ะ วันนี้ใช้สีน้ำตาลเหมือนกัน เป็นสีน้ำตาลเข้ม ก็จะให้ลุคที่ดูธรรมชาติกว่า ดูสุภาพกว่า ไม่แบบไม่ดุจนเกินไปนะคะ กรีดบางๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบวิงหางออกไปเยอะ คือพอดีกับขอบตาเราเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดัดขนตาไปขนตาแล้วก็ติดขนตาปลอมกันอย่างรวดเร็ว ตาประมาณนี้ค่ะเบาๆไม่เยอะมาก งั้นเดี๋ยวติดขนตาเลยละกัน โอเค ต่อไปปัดแก้มค่ะ สีเดียวกันเลย แต่ว่าฟ้าปัดให้แบบสีมันขึ้นมาอีกนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามันดูจืดไปหน่อย contour แบบฝุ่นอีกทีนึงนะคะ อันนี้ contour ได้ แต่ว่าก็อยากให้มันดูแบบโหหน้าตอบแฟชั่นเลยขนาดนั้น ทาปากค่ะวันนี้ฟ้าใช้เป็นสีแบบอิดอิดส้มๆหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ drop เขาให้มันแบบเป็นสีที่สุภาพขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนทาก็ทาเต็มๆไปเลย เฮ้ยคือแบบชอบลิปมากของ Q-Press อันนี้คือแบบสีมันดีทุกอันเลยแล้วทามันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าสังเกตตอนที่ซูมๆจะเห็นว่าแบบปาดครั้งเดียวแล้วสีมันแน่นเลยอะไรเงี้ย แต่เนื่องด้วยวันนี้นะคะ เป็นลุคสุภาพฟ้าก็ไม่อยากให้ปากมันแบบเข้มขนาดนี้มันเข้มไปหน่อย มันก็จะดูแบบไม่สุภาพไม่เป็นทางการ ฟ้าก็จะ drop สีปากลงนิดนึง เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่มาซับ ก็วิธีการ drop สีปากของฟ้านะคะ ฟ้าก็จะเม้มออกทีนึง อันนี้มันยังแบบเขาเรียกว่าไง ยังแฉะๆอยู่ ยังมีความแบบเพิ่งทาไปใหม่ๆ มันจะเอาสีออกได้เยอะหน่อยนะคะ ก็เม้มไปเลยอย่างนี้ คือที่ทาให้เต็มก่อนเพราะฟ้าว่ามันจะ ขอบปากเราจะไม่เสียรูปอะค่ะ ตรงไหนที่มันยังแบบมีสีเข้มๆอยู่ก็ค่อยๆซับๆนะคะ เดี๋ยวเลอะเขามีสีแบบ Nude Delight อะไรที่เป็นสีสุภาพสามารถทาได้เลยแบบใช้สีนั้นแต่งหน้าโทนนี้ก็แบบรอดอะไรเงี้ยแต่ฟ้าเลือกสีนี้มาเพราะอยากให้มีแบบความส้มๆแดงๆอยู่นิดนึงเผื่อว่าใครที่แบบไม่ไม่ประสงค์จะทาสีนูดอะไรเงี้ยนึกออกใช่ปะก็เดี๋ยวฟ้า drop อันนี้ฟ้า drop ลงไปแล้วทีนึงแล้วก็เดี๋ยวเอาแป้งกลบอีกทีนึงให้สีเขาดูแบบ soft ลงมาเลย แล้วทำแบบเนี้ยลิปมันจะติดทนนานมากพูดเลยช่วยได้เยอะค่อยๆกลบไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคนี้นะคะแต่งหน้าอย่างสุภาพสำหรับใครที่จะแบบทำผมยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยฟ้าว่าแล้วแต่โอกาสว่าจะแต่งไปไหนถ้าเกิดไปทำงานปกติหรือว่าแบบใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยฟ้าว่าก็ปล่อยผมหรือว่าทำทรงที่ตัวเองถนัดก็ได้แต่ถ้าเกิดไปงานที่ต้องจริงจังขึ้นมาหน่อยฟ้าว่าเก็บให้เรียบร้อยก็จะดูดีกว่าลุคนี้ก็รอดเหมือนกันนะคะไงก็หวังว่าหลายๆคนน่าจะชอบกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ